กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี หมอลำแพรวพราวแสงทองทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้เจ้ดวงสิมาว่าด้วยเรื่องพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของทาง เอฟ ซี เนาะ เพิ่นบอกว่าได้ให้ใจพระเอกซัน ที่กล้าพิมพ์ออกสื่อปกป้องแพรวพราวไว้แบบนี้พี่น้อง เกิดหยังขึ้นเนาะบาดนี้พี่น้อง ทางพระเอกพิมพ์อีหยังถึงนางเอกพี่น้อง เดี๋ยวเจ้ดวงสิเว้าสู่ฟังเนาะ ในส่วนของโพสต์จากน้องซันพี่น้องทางคุณแม่แพรวพราวเพิ่นกะซึ้งใจหลายพี่น้องบอกว่าขอบคุณนะคะพระเอกว่าซั่นว่าขอบคุณหยังพระเอกเนาะเดี๋ยวเจ้ดวงสิอ่านสู่ฟังเด้ออันนี้ก็เป็นทางน้องซันได้โพสต์ซึ้งๆไว้แบบนี้พี่น้องเพิ่นก็ว่า นี่แหละคำว่าแม่ ถึงมีเวลาเพียงไม่นานมาก ขอแค่มาเจอคนที่รักที่สุดหัวใจของเขา รักที่ไม่ใช่คอนเทนต์หัวใจล้วนๆว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็น้องซันก็ได้ลงภาพอ่าเหมือนน้องซันได้ถ่ายภาพคุณแม่แพรวพราวเนาะแล้วก็กับน้องนาริตะแล้วก็กับน้องโตเกียวพี่น้องเป็นภาพมุมของทางแม่ลูกเนาะ น้องซันก็บอกต่ออีกว่า คนใกล้ชิดใกล้ตัวจะรับรู้ได้กับตัวของนางเอกว่าซั่นว่า และสำคัญเป็นคนที่ไม่ลืมครูบาอาจารย์ว่าซั่นว่าพี่น้องหนึ่งวันหนึ่งร้อยความรู้สึก ผมไม่ได้อวยแต่อยากให้คนที่มานั่งวิจารณ์เขาได้เห็นมุมแบบนี้บ้างว่าซั่นว่า ไม่ใช่เอาแต่วิจารณ์และให้คนอื่นเสียความรู้สึก เอาภาพฝากแฟนคลับว่าซั่นว่าพี่น้อง น้องซันก็ได้ลงภาพที่ทางแพรวพราวเนาะได้คุยกับทางอาจารย์สมุนไพรเพราะว่าได้ไปเยี่ยมไปยามอาจารย์สมุนไพรนั่นแหละพี่น้อง น้องซันก็เลยได้เอาภาพมาฝากทางแฟนคลับให้ได้เบิ่งกัน น้องซันก็บอกอีกว่า และเชื่อใจแฟนคลับทุกคนรับรู้ และเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงคนนี้มาตลอดว่าซั่นว่า ก็ขอฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับทางแพรวพราวนั่นแหละพี่น้อง อ่าน้องก็บอกอีกว่า สิ่งที่ผมโพสต์คุณจะมองว่ายังไงไม่รู้ว่าซั่นว่า แต่ช่วงที่เขาเจอครอบครัว ผมให้เกียรติและก็มองห่างๆ อย่างเหมือนเห็นตัวเองกลับบ้านเจอครอบครัว นั่นแหละพี่น้องทางน้องซันก็ได้โพสต์แบบนี้ ให้กำลังใจทางแพรวพราวเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็เลยถูกใจหลายพี่น้องเพิ่นก็บอกว่า อ่ายอมรับเลยที่พระเอกกล้าพิมพ์ออกสื่อปกป้องนางเอกขนาดนี้ว่าซั่นว่าเอาใจไปเลยว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าอันอ่านแล้วน้ำตาไหลรักนะแม่แพรวว่าซั่นว่าอ่าท่านนี้ก็ว่าพระเอกคือตัวแทนเราเลยสื่อคำพูดได้ดีมากๆว่าซั่นว่าพี่น้องอ่าท่านนี้ก็ว่าเห็นพระเอกพิมพ์ในสิ่งที่รับรู้ที่เห็นบอสเป็นแบบนี้มาตลอดน้ำตาไหลเลยว่าซั่นว่าพี่น้อง ท่านนี้ก็ว่าพี่น้อง พระเอกขี่ม้าขาวมาแล้วค่ะว่าซั่นว่า รอมานานมากแล้วพระเอกใหม่ผู้มีจิตใจที่ใสสะอาด ไม่มีอะไรในกอไผ่อีอีว่าซั่นว่าพี่น้องอ่าท่านนี้ก็เลยว่าอัน ขอให้น้องแพรวเจอคนดีๆ เข้าใจกัน แล้วก็ เอฟ ซี นี่สิมองให้กำลังใจแบบนี้ไปตลอดไปว่าซั่นว่า ท่านนี้ก็เรียกว่าพระเอกของแท้ ช่างเป็นผู้ชายที่อบอุ่นมากๆ คอยปกป้องนางเอกตลอด ลูกผู้ชายตัวจริงต้องแบบนี้ว่าซั่นว่า ท่านนี้ก็เรียกว่า ผู้ชายตัวจริงเขาไม่แซะผู้หญิงหรอกว่าซั่นว่า มันต้องแบบน้องซันนี่แหละ เป็นผู้ชายที่อบอุ่นคอยปกป้อง แพรวพราวตลอดมาว่าซั่นว่าพี่น้อง ที่ผ่านมาขอให้มันผ่านไป คนนี้คนใหม่คือผู้ชายที่จิตใจงามแท้ว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของทาง เอฟ ซี เพิ่นเขามาคอมเมนต์เนาะ ท่านนี้ก็เรียกว่าพระเอกที่ใช่เนื้อคู่หรือไม่ก็ตามแต่ใดๆคือน้องกล้าออกสื่อกล้าพิมพ์ยอมรับว่าน้องกล้าปกป้องแพรวพราวได้ใจมากว่าซั่นว่าพี่น้อง คอมเมนต์นี้เพิ่นก็บอกว่าพระเอกน่ารักมาก โพสต์ถึงสองเต้าด้วยยิ้มเลยเราน่ารักว่าซั่นว่า คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าแบบนี้พี่น้องเพิ่นว่า นี่คือสิ่งที่เราสัมผัสได้มาตลอดว่าผู้ชายคนนี้ใส่ใจความรู้สึกแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ ผู้หญิงที่ดูแลตัวเองได้แบบแพรวพราวก็คงต้องการแค่นี้แหละว่าซั่นว่า ไม่ว่าทั้งสองจะอยู่ในสถานะไหน ก็ขอให้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันแบบนี้ตลอดไปนะว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นละทั้งเบิดทั้งมวลที่เว้ามานี่ก็เป็นในส่วนของทาง เอฟ ซี เพิ่นให้ใจกับทางอ่าคู่แพรวพราวแล้วก็น้องซันคู่จิ้นเนาะพี่น้องเนาะ นั่นละพี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดพี่น้องในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อ เดี๋ยวมีข่าวมาอัปเดตใหม่เนาะเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้นะเด้อ สวัสดีจ้า